โอเคครับผมผมก็ถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะสถานที่ตัดไม้นะครับโอเคตรงนี้เลยนะครับ อ่าวิธีการตัดไม้นะครับง่ายๆเลยนะครับเราไปใกล้ๆต้นไม้จากนั้นก็กด N ได้เลยนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับอยู่กับผมชิปเปอร์สตาร์นะครับก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็อยู่กับเกม GTA San Andreas นะครับผมในประเทศของ Stupid City นะครับใครที่อยากจะเล่นนะครับก็จะทิ้ง LINK DISCORD หรือว่าประเทศไว้ใต้ล่างคลิปเลยนะครับก็สามารถเข้ามาเล่นกันได้ของฟรีเพียบแล้วก็จะมีฟรี whitelist นะครับสามารถเข้ามาเล่นกันได้เลยสำหรับมือถือนะครับ มาก็วิธีการรับของเหล็กใหม่นะครับผมก็ง่ายๆเลยนะครับโดยการวิ่งมาตรงนี้ได้เลยนะครับกด N นะครับผมจากนั้นก็กดตกลงได้เลยก็จะมีอาหารสองอย่างนะครับก็จะมีพิซซ่าแล้วก็น้ำนะครับจากนั้นก็จะมีกาชาปองหนึ่งลูกนะครับแล้วก็จะมีมือถือหนึ่งเครื่องด้วยนะครับ จากนั้นก็จะได้เงินสดอีก ห้าพัน เลยนะครับผมก็สามารถไปซื้อของตั้งแต่เริ่มต้นได้เลยนะครับจากนั้นนะครับวิธีการเปิดนะครับก็ตรงนี้ได้เลยนะครับผมโดยการกด N ใช่กด N แล้วก็ Start นะครับแล้วก็มาดูกันนะครับว่าเราจะได้รถอะไรกัน โอ้ไม่นะ อ๋อ แจ๋วเลยนะครับผมได้รถเก๋งมานะครับใช่เป็นรถเก๋งนะครับ โอเคอ่ะเดี๋ยวเราจะมาดูส่วนทางด้านของตรงนี้นะครับก็จะเป็นร้าน donate นะครับก็สามารถกด N แล้วก็มาดูรายละเอียดของ เกี่ยวกับ donate แก๊งได้เลยนะครับตรงนี้ได้เลยนะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นเอ่ออะไรเนี่ยอ๋อจะเป็นกาชานะครับก็สามารถมาดูกันได้ราคาอยู่ที่ยี่สิบ wallet นะครับผม ตรงนี้นะครับก็จะเป็นจัดอันดับเงินเอ่อในเกมนะครับหรือว่าเงินเขียวนั่นเองก็มาดูกันได้นะครับว่าใคร top หนึ่งนะครับก็จะตันอยู่ที่ top ห้าหรือเปล่านะ ก็เห็นมีแค่นี้เนาะ โอเคครับตรงนี้ก็ส่วนทางด้านของกาลาดนะครับก็สามารถเรียกรถตรงนี้ได้เลยนะครับผม จากนั้นนะครับตรงนี้ก็จะเป็นร้านค้ามากด N กันได้นะครับก็จะมีพิซซ่าอาหารอะไรต่างๆนะครับก็จะมีเลื่อยตัดไม้นะครับเดี๋ยวผมซื้อไว้ก่อนเลยละกัน โอเคครับเราก็เสียไป หนึ่งพัน นะครับ ซื้อเบ็ดไปด้วย ซื้อเหยื่อไปสักสี่ครั้งนะครับเพราะว่ามันจะได้ทีละสิบหรือเปล่า ทีละห้านี่หว่า โอเคนะครับผมตรงนี้ก็จะเป็นส่วนทางด้านของซ้อมอาวุธนะครับสามารถกด N แล้วก็ มาซ้อมตีต่อยกันได้เลยนะครับตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นการหยิบอาวุธนะครับโดยการกด N แล้วก็เลือกอาวุธได้เลยนะครับว่าเราจะเอาอาวุธอะไรนะครับ อ่ะอย่างเช่นเราจะเอาไม้สนุกละกันนะครับ ไม่ใช่ไม้สนุกดิไม้เท้าหรือใช่ใช่ใช่ไม้สนุกเออ พูดผิดนะครับต้องขอไปด้วยนะ <laughs> สับสนไปหน่อยอ่ะจากนั้นเราก็ตีไปเลยตีไปตีไปนะครับผม ตีไปอย่าไปเขินนะ อ่าแล้วก็สามารถมาตีกันได้ตีต่อยชิวๆนะครับ ผมอาจจะเล่น พี วี พี ไม่เก่งนะ การเกิดนะครับมันก็จะไม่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 กี่วินะครับก็จะประมาณ หนึ่งถึงสอง วินะครับผมประมาณนั้นเนาะก็เดี๋ยวเราลองมาเล่นอีกสักครั้งหนึ่งก็คือไม้เท้าแล้วกันปึ๊บไม้หนึ่งเก็บหนึ่งครับ เก็บสองไฮไลท์นะครับผมเออแล้วก็ตาย <laughs> โอเคนะเดี๋ยวเรากลับไปเลยนะครับผมตรงนี้ก็จะเป็นส่วนทางด้านกลับไปจุดเกิดนะครับก็กด N ได้เลยนะครับ นี่เลย จากนั้นนะครับผมข้างๆนี้ก็จะเป็นการอัปเกรดกระเป๋านะครับก็สามารถมาอัปเกรดกันได้นะครับก็ มันก็จะบอกว่าคุณต้องการเอ่อเอากระเป๋าเพิ่มนะครับจำนวนห้าช่อง ห้าช่องเนี่ยราคาอยู่ที่ถุย <laughs> พูดอะไรเนี่ย ผมพูดอะไรเนี่ย โอเคก็ห้าช่องจะอยู่ที่ประมาณ สามหมื่น บาทเลยทีเดียวนะครับผมโอเคจากนั้นครับผมก็มาเบิกรถไปทำงานกันได้เลยนะครับนี่ก็กด H แล้วก็เบิกรถกันได้นะครับ แล้วก็ขึ้นรถได้เลย จากนั้นก็ทำการกด N นะครับโดยการสตาร์ทรถนะครับผม โอเค อ่าสำหรับผู้เล่นใหม่ยังไม่รู้นะครับว่าทำงานอยู่ที่ไหนนะครับก็ ง่ายๆเลยนะครับผมให้เรานะครับไปอยู่ที่ช่องการพิมพ์นะครับจากนั้นก็ทำการทับแล้วก็ จี พี เอส นะครับผมแล้วก็สามารถมาดูกันได้นะครับว่ามีอะไรบ้างก็จะมีงานถูกกฎหมายแล้วก็จะมีงานผิดกฎหมายนะครับก็มาดูกันได้นะครับ อ่าสำหรับเช่นงานถูกกฎหมายนะครับก็จะมีเก็บหอยฆ่าวัวแล้วก็ฆ่าไก่อะไรประมาณนั้นนะครับ อ่ะสำหรับคนที่แบบว่าอยากจะฟาร์มเร็วๆอ่ะเราขับรถมาตรงที่ตลาดเซิร์ฟเวอร์ได้เลยนะครับ ตรงนี้นะครับ นี่เลย จากนั้นก็ลงรถนะครับผมแล้วก็มาดูตรงตลาดกลางนะครับกด N แล้วมาดูนะครับว่าราคาตัวไหนเพิ่มขึ้นนะครับอ่าเรามาดูกันนะครับ อ่าเช่นท่อนซุงนะครับท่อนซุงนี่ก็จะ ต้องเป็นไม้เท่านั้นนะครับที่เป็นที่เขาเรียกว่าท่อนซุงนะครับ ก็ต้องไปตัดไม้นะครับอ่าก่อนอื่นต้องมีเลื่อย ใช่ครับผมซื้อเลื่อยมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับในราคา หนึ่งพัน บาท โอเคครับผมผมก็ถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะสถานที่ตัดไม้นะครับโอเคตรงนี้เลยนะครับ อ่าวิธีการตัดไม้นะครับง่ายๆเลยนะครับเราไปใกล้ๆต้นไม้จากนั้นก็กด N ได้เลยนะครับแค่นี้นะครับมันก็ทำการตัดให้เราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคเราก็จะได้ไม้มานะครับจากนั้นเราก็ไปแปรรูปนั่นเองไปไปแปรกัน นี่นะครับกด N จากนั้นมันก็จะแปรไม้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคนี่เราก็จะได้มาท่อนซุงบวกหนึ่งท่อนนะครับผมแล้วก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับผมใครที่อยากจะได้เงินเยอะๆก็ทำไปเรื่อยๆนะครับหรือว่าจะเอาไปคราฟอาวุธก็ได้นะครับนะ ก็งานนี้เป็นงาน เก็บหอยนั่นเองนะครับผมท่านผู้ชม ก็ มาเหยียบตรงนี้ จากนั้นเราก็ทับ quest นะครับ นี่ เพราะว่ามันบอกให้เราทับ quest เนาะ นี่ จากนั้นเราก็ส่งภารกิจได้เลย เราก็จะได้เงินมา ห้าร้อย ตามด้วย อี เอ็กซ์ พี หนึ่งร้อย เลยนะครับผม อ่า ก็มีคนทำงานเพียบเลยนะ <laughs> สำหรับงานเก็บหอยนะครับ นี่เลย แล้วก็มาเก็บหอยแถวนี้ได้เลยนะครับผม โดยการกด N เหมือนกันนะฮะ โอเคครับผมก็เราจะได้ อี เอ็กซ์ พี เหมือนกันเลยนะครับผม สิบห้า อี เอ็กซ์ พี นะครับ ก็สามารถมาทำตรงนี้ได้เลยนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวเราเก็บอีกสักพักแล้วกันโอเคครับ อ่ะ เดี๋ยวผมเอาแค่นี้ก็พอนะครับ เพราะว่าคลิปมันค่อนข้างที่จะยาวพอสมควรเลยนะครับ โอเค ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับผมก็ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะ กดรูปกระดิ่งด้วยนะ มันถึงจะแจ้งเตือนนะครับ สำหรับคนที่อยากจะคอมเมนต์คนที่หนึ่งนะครับ อะไรประมาณนั้นนะครับผม โอเค ก็สำหรับคนที่เก็บหอยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ครบ ยี่สิบ อันนะครับ ก็สามารถทับ quest ได้นะครับ แล้วก็ส่ง quest เราก็จะได้เงินแล้วก็ อี เอ็กซ์ พี เยอะที่เราทำนะครับผม โอเค สำหรับคลิปนี้อาจจะมีพูดติดๆขัดๆก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผม อยากให้ผมรีวิวประเทศอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้ล่างคลิปเลยนะครับผม ก็น่าขอตัวลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย